วันนี้ใช้ไพ่ยานมุนีนาคราชในการเปิดดูพลังงานนะคะ เพราะว่า จะเดินทางนะคะ ไปบวงสรวงองค์ปู่อือลือนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนท่านที่เห็นคลิปนี้ก่อนวันที่ 22 นะคะ ก็น้อมจิตถึงองค์ปู่อือลือได้นะคะ เราจะไปบวงสรวงขอพรนะคะ แล้วขอมาดูพลังงานก่อนนะคะ ว่าพลังงานองค์ปู่องค์ย่าแม้กระทั่งปู่อือลือนะคะท่านอยากสื่อสารอะไร ท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มีพลังงานของลูกหลานพญานาคนะคะ มีความสัมพันธ์นะคะ มี สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบอกหรือว่าอยากจะเตือนอะไรไหมนะคะ ท่านที่ไม่ได้เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอดู พลังงาน 5 ใบนะคะว่า มีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารเรานะคะ คนที่ร่วมบุญนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพร่วมในการ ถวายนะคะ โต๊ะหมู่บูชาการบวงสรวงนะคะ เครื่องสักการะองค์ปู่อือลือ โอ้โห ปู่ผู้ชงขึ้น พลังงานใบนี้ขึ้นมานะคะ พลังงานของ ความสำเร็จนะคะ พลังงานของในหน้าที่การงานนะคะ พลังงานของคนที่จะมีเรื่องราวมีความโชคดีนะคะ มีพลังงานดีๆรออยู่นะ พลังงาน ไปน้อมรับคำทำนายเลยนะคะ พลังงานประทานพรขึ้น พลังงานของ7ลูกแก้วขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ พลังงานของโอ้โห ดวงจันทร์นะคะ สิ่งที่คุณกำลังกังวล หรืออะไรที่คุณกำลังคิดวางแผนที่จะลงมือทำหรือกำลังคือบางท่านนะคะ ขอพรกับองค์ปู่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พรที่คุณขอนะคะ ถามว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงมากด้วยนะคะ ขอแค่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณควรจะทำนะ การขอพรคือการที่บอกว่าเรานะคะทำสิ่งนี้อยู่ และขอพลังงานบารมีท่านช่วยส่งเสริมหนุนนำให้สำเร็จได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้น ได้คล่องตัวขึ้นนะคะ ใดๆคือคุณต้องลงมือทำ คุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ที่เหลือนะคะ ปล่อยเป็นหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือพลังงานบุญหนุนนำนะคะ พลังงานประทานพรขึ้นคุณได้แน่นอนนะคะ ในสิ่งที่คุณขอหรือคนที่ร่วมบุญนะคะ พลังงานเจ็ดลูกแก้วขึ้นเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของความสำเร็จหรือใครที่ลงทุนอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างเลย แต่มันจะมีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณทำมันไปได้อีกนะคะ หรือว่ามันมาได้ถูกทางแล้วนะคะ ใครที่กำลังกังวลอะไรนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ สิ่งที่องค์ปู่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่ประทานพร ไพ่การเงิน ไพ่ความสำเร็จนะคะ ใครที่ทำธุรกิจการงานนะ จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอพลังงานอีก3ใบนะคะ ว่ามีพลังงานอะไรที่อยากจะสื่อสารอีกนะ การที่ไปขอพรนะคะ อยากจะแนะนำสำหรับท่านที่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรเวลาที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งพญานาคนะคะ 1. การไปแต่ละครั้งคุณต้องไปแบบนอบน้อมนะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตาม คุณต้องนอบน้อมก่อน คุณต้องไปอะค่ะ คุณต้องกล่าว หมายถึงว่าแนะนำตัวเหมือนเราไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้สิ่งที่มี่ทำนะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ เราต้องไปแนะนำตัวก่อนว่าเราเป็นใคร ชื่ออะไรนะคะ มาจากไหน ทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วเรากำลังลงมือทำอะไรอยู่แล้วนะคะ ขอบารมีท่านแต่ก่อนที่จะขอบารมีท่านคือ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ว่ามาจากไหนนะคะ แล้วขอขมากรรมท่านก่อน ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนก็ตามค่ะ ไปขอขมากรรมก่อน หากลูกเคยล่วงเกินนะคะ ด้วยกายวาจาใจในอดีตชาติหรือปัจจุบัน หรือนึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ลูกขออโหสิกรรม ขอขมากรรม ขอท่านได้โปรดเมตตาอภัย อโหสิกรรม และได้โปรดเปิดทางนะคะ ให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ในสิ่งที่เราปรารถนา ให้สำเร็จรุ่ล่วง ขอบารมีท่านช่วยส่งเสริมหนุนนำ อะไรก็ว่าไป พูดตามจิต เหมือนเราไปเจอญาติผู้ใหญ่ เหมือนเราไปขออะไร ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เราเองต้องมีต้นทุนนะคะ คนที่ไปขอพรนะ คุณต้องมีต้นทุนของคุณอยู่แล้ว คุณทำหน้าที่ของคุณอยู่แล้ว หรือคุณต้องมีบุญมีบารมีนะคะ น้อมบุญให้ท่านด้วยนะขอดูพลังงานอีก3ใบนะคะ ว่ามีพลังงานอะไรนะคะ ที่อยากจะสื่อสารนะคะ พรุ่งนี้เราจะเดินทางไป พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปนะคะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะ ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่มีหนทาง หรือคุณมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคุณจะเจอทางออกได้ยังไงนะคะ บางคนแบบมืดแปดด้านกำลังหาทางออก เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ มีอะไรอีกไหมปู่นะคะ อะไรที่มันเป็นมันบังคืออะไร มันมีอะไรบังตาเราอยู่อะค่ะ มันจะเปิดได้ไหม มันเปิด โอ้โห ไปน้อมรับคำทำนายเลยนะคะ ไปน้อมรับคำทำนายเลยค่ะ ทุกอย่างกำลังจะไปในทางที่ดีขึ้น คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ คุณจะได้เริ่มรับสิ่งใหม่ๆ หรือการที่ลงมือทำอะไรสักอย่างมันจะเห็นผล มันจะดีขึ้น ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ คุณมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ องค์ปู่ประทานพรนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ ใครที่บางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าปู่อือลือคือใครนะคะ บางท่านไม่รู้จักปู่อือลือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะนะ บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ ปู่อือลือนะคะ เกาะดอนโพที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ ทำไมมี่ต้องไปบวงสรวงนะคะ เป็นที่แรกนะทุกคน คือมี่อะ เมื่อก่อนมี่อะไม่ได้เชื่อในเรื่องของพญานาคเลย อันนี้พูดตามตรง แทบจะไม่ได้สายมูเลยค่ะ เมื่อ 4 ปีก่อนนะคะ แต่ถามว่ารู้จักได้ยินชื่อเสียงเลื่องลือของพญานาคปู่ศรีสุทโธปู่นู่นนี่นั่นไหมได้ยิน แล้วคือครั้งแรกที่มี่ไปเกี่ยวกับในเรื่องของพญานาคเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่อง ปู่ศรีสุโธด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นคือเราไม่รู้จักสายมูนะคะ นี่เล่าให้ฟังก่อน เราไม่รู้จักการขอพร คือไปก็คือไปไปกราบไปกราบไปกราบธรรมดาไปไหว้ธรรมดาเวลาที่มี่ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวัดไปอะไรก็ตาม เมื่อก่อนไม่เคยอธิษฐานจิตไม่เคยขอพรเลยก็คือไหว้เฉยๆนะคะ แต่ เหมือนมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องวนเวียนอยู่กับ พญานาคนะคะ ไปสถานทุกสถานที่ที่เขาเล่าลือล่ำลือว่า ขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ไปมา เกือบจะทุกที่แล้วนะคะ ไปมาเกือบจะทุกที่แล้ว แล้วไปก่อนที่จะดังเกือบทุกที่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาในเส้นทางนี้นะคะ ปู่อือลือเมื่อ 4 ปีก่อนทำให้มี่รู้สึกว่า ปาฏิหาริย์โดยที่เราไม่ได้ขอ นะคะ ตอนนั้นปู่อือลือ 4 ปีก่อนเป็นช่วงที่ท่านโด่งดังมากๆนะคะ แล้วเราก็อยากไปขอพร แต่เราไม่มีโอกาส แล้วตอนนั้นช่วง ถ้ำนาคานะคะที่ดังมากๆนะคะ แล้วต้องเขาเรียกอะไรต้องจองต้องอะไรเนาะแต่เราไม่ได้จอง แต่เรามีโอกาสได้ไปนี่ค่ะ นี่ไปมาแล้วนะคะ เมื่อต้นปี 65 มกรา65 นะคะ นี่คือรูปที่มีปริ้น ล้างออกมานะคะ ท่านทำให้เห็นเลย โดยที่ไม่ต้องขอในสิ่งที่เรากังวลอยู่ ในสิ่งที่เรากังวลในสิ่งที่เราแบบ เจออยู่ แล้วท่านจัดการให้เลย อันนี้มี่เชื่อว่าท่านจัดการให้เลย โดยที่เรายังไม่ได้ขออยู่ในระหว่างการขึ้นถ้ำด้วยซ้ำนะคะ แล้วมี่ก็มาระหว่าง 4 ปีนั้นมี่ไปตลอดค่ะ บางปีไป 2 รอบ 3 รอบนะคะ ไปขอบารมีแล้วมันเจอปาฏิหาริย์มันได้ แต่มี่ไม่ได้ในเรื่องของเสี่ยงดวงนะคะ นี่บอกไว้ก่อนเนาะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของปาฏิหาริย์ ในเรื่องของชีวิตมันดีขึ้นแบบพลิกผันนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตไว้ว่าสิ้นปีนี้จะเดินทางไปบวงสรวงนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้กำหนดวัน แต่เนี่ยค่ะ อันนี้คือมี่จองอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านที่มาเจอคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน ถ้าอยากคือทั้งถ้ายังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ ก็เปิดร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ พรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายมี่จะทำพิธี ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากเป็นเจ้าภาพร่วม ขอพรขอบารมี เปิดดวง เปิดการงาน เปิดโชคลาภอะไรก็ว่าไปนะคะ ร่วมบุญได้ทักทางข้อความนะคะ ทักทางข้อความเท่านั้นนะ ร่วมได้จนถึงพรุ่งนี้บ่ายโมงนะคะ วันที่ 22 เนาะ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน เดี๋ยวมี่จะให้คำอธิษฐานจิตไป แล้วคุณน้อมจิตแล้วขอพรองค์ปู่ได้เลย แล้วช่วงบ่ายคุณสามารถที่จะน้อมจิตไปได้นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ ใครเชื่อค่อยทำไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ ถือว่าเรายังไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ การทำคลิปขึ้นมานะฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ บางท่านอาจจะ ได้สิ่งดีๆนะคะ ได้โอกาสดีๆนะคะ ได้เรื่องราวดีๆ จากคลิปนี้ก็เป็นได้ ขอให้ทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบารมีปู่อือลือนะคะ พญานาคทุกตระกูลพร้อมบริวารนะคะ เปิดดวงเปิดทาง ขอให้สำเร็จ ขอให้สมหวังทุกท่านนะคะ